พบ key สำคัญของการทำคอนเทนต์ออนไลน์ หลังจากที่เราได้ตาม content creator หลาย ๆ ช่องไม่ว่าจะเป็นช่องที่มี production ดีๆ แล้วก็ได้ติดตามช่องที่ไม่จำเป็นต้องมี production ใหญ่โตอะไรเงี้ยมือถือเครื่องเดียว แล้วก็ถ่ายคลิปสิ่งหนึ่งที่เราจับได้ก็คือความสม่ำเสมออย่างเช่น คนทำคลิปสอนแต่งรูปสอน Canva สอน Photoshop ต่างๆนานาถ้าเขาทำบ่อยๆ คนมันจะจดจำสิ่งที่เขาทำบ่อยๆนึกออกปะบางคน feel แบบถ่าย vlog ชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยก็ดีนะวันนี้ทำอันนี้ทำอันนี้วันนี้ไปทำงานที่นี่ที่นี่ วันนี้กินอันนู้นอันนี้ วันนี้ทำอันนู้นอันนี้วันนี้เก็บห้องดีกว่า วันนี้จัดของดีกว่า วันนี้ออกไปซื้อของดีกว่า ซึ่งเราไปตามเขาแล้วเราก็มีความรู้สึกว่า เออ บางทีมันแทบแบบ ไม่ต้องมีอะไรแบบมากมาย ต้องรอพร้อมอะไรขนาดนั้น มันอยู่ที่ว่าเราทำสิ่งนั้นแบบบ่อยแค่ไหน เราทำสิ่งนั้นสม่ำเสมอแค่ไหนมากกว่า แล้วคนดูก็จะไปจดจำสิ่งที่เขาทำซะมากกว่า โดยคนดูไม่ได้ไปตัดสินว่า โห วันนี้แบบมุมกล้องไม่สวยเลยว่ะ โห วันนี้แสงไม่สวยเลยว่ะ โห วันนี้แต่งหน้าไม่เลิศเลยว่ะอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะโฟกัสสิ่งที่เขาพูด ส่วนใหญ่ก็จะโฟกัสสิ่งที่เขานำเสนออะไรแบบเนี้ย เออ ซึ่งเราว่าเออจุดเนี้ยน่าจะเป็นจุดสำคัญของการทำคอนเทนต์ออนไลน์ด้วยซ้ำเออเนื้อปะซึ่งเราอะไปติดหล่มในเรื่องของความ perfect ในเรื่องของความเป๊ะว่าฉันจะต้องมีมุมกล้องแบบนู้น ฉันต้องมีมุมกล้องแบบนี้ ฉันต้องมีอุปกรณ์แบบนี้ คลิปวิดีโอฉันต้องสีแบบนี้อะไรเงี้ย เออ เราไปโฟกัสตรงนั้นจนมากเกินไป จนลืมคิดว่าเฮ้ยความสม่ำเสมอมันสำคัญจริงๆอะไรเงี้ย เออ นะ ก็วันนี้เราก็เลยลองมาถ่ายคลิปแบบลองพูดดูโดยที่ไม่ได้มีการจัดวางหรืออะไรมากมายเป็น feel ธรรมชาติประมาณนี้ ใช่ไหมจ๊ะ ทองดี หาหา <laughs> อืม มา มา ไป กุ๊ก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  อ่ะ ไม่มา <laughs> ไปละ บาย